สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีลักษณะแล้วก็แนวทางการรักษาหลุมสิวแบบกล่องหรือว่า Boxcar Acne Scar มาฝากกันครับผมลักษณะของหลุมสิวแบบกล่องนะครับจะเป็นลักษณะ ขอบชัดมากนะครับผมจะเห็นว่าขอบเนี่ยชัดกว่าพวก Rolling กับ Ice Pick Scar นะครับเลยเรียกว่า Boxcar เป็นลักษณะคล้ายกล่องนะครับผมความลึกเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทคือแบบตื้นคือลึกไม่เกิน 0.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วแบบลึกคือมากกว่า 0.5 มิลลิเมตรสังเกตว่าในคลิปเนี่ยจะเป็นหลุมสิวแบบลึกนะครับผมแล้วก็จะมีลักษณะพังผืดดึงรั้งระหว่างกันนะครับหมอจะพยายามดึงดูเนี่ยจะเป็นลักษณะพังผืดแล้วหลุมสิวเนี่ยจะเป็นลักษณะความรุนแรงมากเพราะว่าจะไม่สามารถขยับแยกจากกันได้โดยการดึงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะ Boxcar Scar เนี่ยจะรักษาค่อนข้างยากนะครับลักษณะเมื่อใช้กล้องพิเศษนะครับ dermoscopy เนี่ย จะเห็นว่าเป็นหลุมขอบชัดมาก